สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพี กับดาวโจนส์เช้านะคะ 28 กับ 29 พฤศจิกายน 65 นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับดาวโจนส์วีไอพี ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 72 74 76 79 นะคะ 471 967 674 496 แล้วก็ 169 นะ จับคู่ก็ 46 47 49 74 76 79 จับหันเอาเนาะหรือเพื่อนๆจะจับหันเอาใหม่ก็ได้นะ 3 ตัวนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับดาวโจนส์ปิดไปซะหลายวัน ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะ 1 กับ 3 6 กับ 4 นะคะ 10 11 13 14 16 17 19 นะคะ 30 31 34 35 37 39 อันนี้มีเบิ้ลในตัวเด้อ 731 135 468 246 แล้วก็ 460 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ 460 462 468 เด้อ ซื้อได้ทั้งดาวโจนส์ทั้งดาวโจนส์วีไอพี เนาะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ 4 กับ 6 มาเหมือนกันต่างกัน 1 กับ 3 9 กับ 7 ก็ 713 379 ง่ายๆสั้นๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ